วิธีโคลนแอปโซเชียลมีเดียในมือถือ Realme นะคะสำหรับลูกเพจที่ถามเข้ามาอยากได้แอป Line นะคะ ในมือถือ Realme เป็น 2 แอปนะคะ แอป Facebook แอป Messenger ต่างๆ ที่เราใช้งานต้องการอยากจะโคลน 2 แอป โคลนยังไงมาดูวิธีกันค่ะ วิธีโคลนแอปโซเชียลมีเดียในมือถือ Realme แอป Line แอป Facebook แอป Messenger ให้เป็น 2 แอปในเครื่องเดียว มาดูวิธีกันค่ะ รุ่นนี้จะเป็น Realme 53 นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Realme 8 นะคะ หยกถ่ายให้ดู 2 รุ่นนะคะ เนื่องจากว่าบางรุ่นไม่รองรับทุกแอป บางรุ่นจะได้ทุกแอปนั่นเองค่ะ เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วให้ไปที่แอปค่ะ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่าง ในมือถือ Realme C53 จะเขียนว่าแอปคู่ขนานนะคะ แตะเข้าไปค่ะ แอปไหนที่โคลนได้ 2 แอปจะขึ้นให้เลือกแบบนี้นะคะ จะไม่มีแอป Line ซึ่งตัวนี้ไม่รองรับค่ะ วิธีโคลนแอปของ Realme 8 นะคะ แตะเข้าไปที่ตั้งค่า แล้วให้เราเลื่อนไปที่เมนู การจัดการแอปนะคะ แตะเข้าไปค่ะ ดูที่หัวข้อด้านล่างค่ะ ตัวโคลนแอปนะคะ แตะเข้าไป แอปไหนที่รองรับนะคะ ใน 2 แอปจะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ปิดอยู่เนื่องจากว่าเราใช้เครื่องแค่แอปเดียว ต้องการจะใช้ Line ต้องการจะใช้ Line ในเครื่องนี้ 2 แอป 2 บัญชี แตะเข้าไปที่แอปของ Line แล้วกด สร้างแอปที่โคลนนะคะ โยกเปิด เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดกลับค่ะ แอปทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นแอปมีเดียต่างๆ เราอยากได้แอปไหนเป็น 2 แอปก็กดเปิดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดปิดค่ะ ไปดูค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าแอป Line ที่เราโคลนออกมาจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนแอป Line ตัวจริงจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะได้แอป Line 2 แอปแบบนี้นะคะ แอปที่โคลนออกมาลงทะเบียนเข้าใช้งานนะคะ ต้องเป็นคนละเบอร์กันนะคะ ถ้าเราเอาเบอร์เก่าที่เคยสมัครแล้วนะคะ มาสมัครโคลน LINE เป็นอีกหนึ่งบัญชี บัญชีเก่าจะถูกยกเลิกนะคะ LINE 1เบอร์นะคะ สมัครได้1เครื่อง 1เครื่องอยากใช้2บัญชี LINE ต้องมี2ซิมค่ะ วิธีโคลนแอปนะคะ ในมือถือ Realme สำหรับมือถือ Android นะคะ จะโคลนแอปได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ แตกต่างในการเรียกนะคะ ว่ารุ่นของเราที่ใช้งานอยู่เรียกว่าอะไรนะคะ ขนาดในมือถือ Realme ยี่ห้อเดียวกันยังเรียกคนละอย่างเลยนะคะ ส่วนของใครที่เข้าไปแล้วไม่มีแอปที่ต้องการอยากจะโคลนคือฟังก์ชันตัวเครื่องเราไม่รองรับนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ